นะครับนักกีฬาลงสนามครับลงมาสนามเลยครับ ทำความเคารพก่อนครับ เลือกแดนครับเลือกแดน สัมผัสมือแล้วก็เข้าสนามเลยครับ สัมผัสมือแล้วลงสนามเลยครับ
ทำไมมันถ่ายแต่ผู้หญิงคนนี้คนเดียว
ค่ะ สนามที่1นะคะโรงเรียน
เอ๊ะใครมาชี้หน่อย
จินดาบำรุงค่ะ ทีม B พบกับโรงเรียนคณะยาวค่ะ โรงเรียนคณะยาวเสื้อสีเขียว เสื้อนักกีฬาสีเขียวนะคะ จินดาบำรุงสีฟ้า โรงเรียนวัดคูบอนค่ะ เสื้อนักกีฬาสีฟ้า และโรงเรียนบ้านคลองบัวทีม A เสื้อนักกีฬาสีน้ำเงินค่ะ
นักกีฬาพร้อม
มาวิ่งได้วิ่งได้อะ